สวัสดีครับ ภณณวัสน์นะครับ อายุ 25 ปีครับผม ส่วนสูง 182 น้ำหนัก 73 ครับ โสดสนิทครับ ครับผม ตอนนี้มีเรื่องพราวมุกนะครับกำลัง on air อยู่ แล้วก็เรื่อง กำลัง จะ on air ต่อไปนะครับ มีเก็บแผ่นดินแล้วก็คู่เวรครับ ตอนนี้ก็เข้าวงการมาประมาณ 5 ปีกว่าๆครับ ก็มีความโตขึ้นครับผมประสบการณ์ต่างๆ ที่แบบเราได้อยู่มา 5 ปีก็คือแบบทำให้เราโตขึ้นแล้วก็แบบกล้าที่จะแสดงออกมากขึ้นจากเดิมๆเนี่ยผมเป็นคนที่แบบเงียบๆไม่ค่อยเล่นกับใครเดี๋ยวนี้ก็แบบกล้าเล่นมากขึ้นแบบเป็นตัวของตัวเองได้มากขึ้นเพราะว่าคนภายนอกอาจจะมองผมว่าแบบเป็นคนที่แบบนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วผมเป็นคนที่ขี้เล่นแล้วก็กวนอะไรอย่างเงี้ยครับผม จบวิศวะ คณะวิศวกรรมศาสตร์ครับผม สาขาวิศวกรรมดนตรีและสื่อผสมก็เป็นสาขาที่เรียนเกี่ยวกับเรื่องของ ดนตรีหรือว่าเรื่องของ music ต่างๆ sound ต่างๆครับผมคือสาขาที่ผมเรียนมาคือจบไปก็สามารถที่จะออกแบบโรงละครออกแบบโรงภาพยนตร์หรือว่าออกแบบสตูดิโออะไรอย่างนี้ได้หมดครับผม Notting Hill ครับผม ใช่คือแบบมันเป็นความรักที่แบบน่ารักมากๆโรแมนติกมากๆผมชอบมากเรื่องนี้ แล้วแต่อารมณ์ว่าผมชอบฟังเพลงอะไร ถ้าแบบว่าออกกำลังกายเราก็ต้องแบบดนตรีที่มีจังหวะนิดนึงเพื่อให้แบบ มีพลังอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าอยู่ในชีวิตประจำวันผมชอบฟังดนตรีมีดนตรีอย่างเดียวไม่ค่อยมีเสียงร้องอะไรเงี้ยมันรู้สึกมันผ่อนคลายมันสบายอะไรเงี้ย เพลงละครผมแล้วกันนะ <laughs> เพลงมันร้องว่าไงนะไม่รู้ <laughs> หากคำว่ารัก เป็นเหมือนหลุมพรางให้เดินไป ก็รู้แล้วยังไม่เกรงใจ ถูกปะวะ <laughs> ผมว่ามันไปด้วยกัน มันต้องไปด้วยกัน มันถึงจะแบบเกิดพลังแบบมหาศาลอะไรเงี้ย คือแบบภาพยนตร์ทำแบบสมมติแนวที่แบบแนวระทึกขวัญอะไรเงี้ย ถ้าดนตรีมันไม่ส่งไปด้วยเงี้ย ผมว่ามันก็ทำให้คนดูก็อินไม่ถึงจุด อาจจะอินระดับหนึ่งแต่ยังไม่อินไม่ถึงจุดที่แบบสุดแบบถึงจุดพีคจริงๆอะไรเงี้ย แต่มันคือมันต้องไปด้วยกันอะไรเงี้ย ผมว่า ดูแลคือผมก็ดูแลตัวเองมาตลอดอยู่แล้วครับผมเรื่องการกินเรื่องการออกกำลังกายอะไรเงี้ยครับผมการกินผมก็คือกินปกติกินทั่วไปกินเหมือนคนอื่นเลยแต่แค่อาจจะเลือกหน่อยว่าอะไรที่ มันจะทำให้เป็นผลเสียกับร่างกายของเราในภายหลังได้เราก็จะ เลือกเขี่ยออกไปอะไรอย่างเงี้ยเช่นพวกของมันๆทอดๆเงี้ยผมก็จะกินได้นิดหน่อยนิดๆอะไรเงี้ยเพื่อให้รู้ว่าโอเคเราก็ยังกินปกติไม่ได้ตึงเกินไปอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบแต่เราคือเน้นหลักๆคือเรื่องของโปรตีนที่จะต้องสำคัญมากๆอะไรเงี้ยเราต้องกินไปแล้วก็ตอนเย็นอย่างเงี้ยเราก็ลดแป้งหน่อยอะไรประมาณนี้ก็ออกกำลังกายครับผม workout ก็ถ้าว่างจริงๆสมมติว่าง7วันเลยนะครับผมจะออกไปประมาณ5วันอย่างน้อยแล้วก็ที่เหลือก็พักผ่อนแบบให้ร่างกายได้พักบ้างอะไรเงี้ยครับ ถ่ายละครคือต้องดูร่างกายว่าเราไหวไหมถ้านอนไม่พอแล้วแบบไม่มีแรงไงผมก็ไม่ออกเลยก็คือจะคุมอาหารอย่างเดียวแต่ถ้าแบบมีเวลาแล้วร่างกายไหวแล้วก็คุมอาหารด้วยออกกำลังกายด้วยครับผมสเปคสาวของพลนะครับเป็นคนที่ยิ้มแล้วโลกสดใสครับผม ยิ้มแล้วละลายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็น่ารักเป็นกันเองแบบเป็นคนที่อารมณ์ดีครับผมครับผมฝากผลงานของพลเรื่องต่อไปด้วยนะครับเรื่องเก็บแผ่นดินแล้วก็เรื่องคู่เวรครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากติดตามพลด้วยนะครับ